สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีนี่นะครับ ไก่ครับผม พริกนะครับ คนอร์ต้มยำ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ อันนี้ผักก็จะเป็นนะครับ ตะไคร้นะครับ ข่านะครับ ใบมะขามอ่อน แล้วก็ผักอีตู่นะครับ เราก็ลำดับแรกเลยก็ทำการนะครับ ใส่พริกลงไปในไก่เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่พริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะตามด้วยนี่เลยนะครับ จะเป็นตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่าลงไปนะครับ พร้อมกับใบมะกรูดนะครับ พอใส่ลงไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการคั่วไก่ให้สุกเลยนะครับ คั่วไก่ให้สุกนะครับ พอคั่วไก่สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปแล้ว คั่วไก่เพื่อให้ไก่ไม่คาวนะครับ แล้วเวลาเราเติมน้ำลงไปน้ำก็จะไม่คาวนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับผมนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ทำการปรุงนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องนี่เลยครับ คนอร์ครับผม ใส่คนอร์ลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือครับผม แล้วก็ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยนี่นะครับ รสดีครับผม นิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกเผานะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็รสชาตินิดหน่อยนะครับ โอเคครับผม ใส่ประมาณนี้นะครับ พริกเผานะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ จนไก่สุกนะครับ ตอนนี้นะไก่สุกแล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ ใส่นี่เลยนะครับ ใบมะขามอ่อนนะครับ ใบมะขามอ่อนมาเร็ว นี่ใบมะขามอ่อนลงไปนะครับ นี่นะครับ ไก่สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไป แล้วก็ตามด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ มะเขือเทศนะครับ ใส่ลงไป โอเค ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็รออีกสัก 5 ถึง 10 นาทีนะครับ เราก็จะใส่ผักอีตู่ลงไปนะครับผมนะฮะ พอใส่ผักอีตู่ลงไปก็ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โชว์สักหน่อย โชว์สักหน่อย น่ากินนะครับ รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อร่อยแน่นอน รับประกันจากเชฟนะครับ สีสัน สีสัน โอ้ย ควันขโมง ควันขโมง ประมาณนี้ครับผม